อ้าว จดเด็กกาสิเฟยลื่นแล้วครับ ขึ้นเนินไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ ดูนี่เสี่ยเป้ยทำอะไร ทำอะไรหนู โอ้ห่วงไฟโอ้ <laughs> มาห่วง นี่ว่าอะไร เอา โอ้ โอ้ ผมคอเลย เอา เออ เนาะ <laughs> เอาอีกแล้วไอ้เป้ย เดี๋ยวไปดู ไปแล้วครับ เสียกี้เราไปแล้วนะ โอ้ ยังไม่ใส่ดินเลย เดี๋ยวเป้ยจะเล่นซะละ โอ้ อะไรจ้ะ เออ นี่ อยู่กับเจ้าโคมาสู้นะ เปิดฤดูกาลครับ อันนี้ติดสติกเกอร์ จี เอ็กซ์ แซด นะ อันนี้ไม่ใช่สองร้อยสิบครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะ แต่แท้เลยคือ เอฟ เอ็กซ์ แซด ครับ แรงจัดเหมือนกันนะ ไป ไปเลย <laughs> เออ เหลี่ยมไหนดีวะ เอาเหลี่ยมนี้เนาะ เดี๋ยวดูเหลี่ยมนี้ครับ อ่า ย้อนแสงไหมเนาะนี่ เอามา เอา จะจอยทำอะไรนั่นเอา เอา <laughs> เล่นอะไรนู่นน่ะ เออ เออ เบาวิวครับ <laughs> เออ ถอยเข้ามาแล้วนะ นี่ เอา มาดูเสี่ยเป้ยบินบอนะ มามา อ่าอีกจักหนึ่งนะ แต่งครับ นี่ อ่า เออเออ เออซ้ายลง ดับข้ามือ โอ้ <laughs> ขยี้ขยี้น้อย เออ เออขึ้นได้เป็นล้อแม็คโครนะ เสี่ยเป้ยเอ้ย สุดยอดครับสนุกสนานนะทีมงานนะ ไม่ซีเรียสครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเบาวิว อ่ะเสียย้อนแก้ทางก่อนนะ อืม อ่า ดึงเหลี่ยมนี้ครับ เดี๋ยวจอยนะ อีก อีก เออ อุ้ยนิดเดียวเสียย้อนเบี่ยงต้นไม้ <laughs> อีกนิดเดียวเสียย้อนตูดเบี่ยงต้นไม้นะ หวัดเสียวหวัดเสียว แต่โชเฟอร์การระยะได้สุดยอดอยู่แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวพงเดินทางถึงหน้างานแล้วนะ โอ้โห จะตกนะ เสียงกากบาทนะเนี่ย ก๊อกก๊อกเลยนะ ลูกปืนกากบาทนะแตกนะ อ้าว เดี๋ยวจอยยังไม่เต็มนะ เอ ดวงคันเลยนะ อีกตักหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูเสี่ยจอยลุยหนืดนะ ร้อยเก้าห้าครับ มา จัดหนักผู้จัดการแล้วนะ เอาน้องฟอร์ดเพิ่งเห็นมาครับ อ่า มาแล้วน้องฟอร์ดมาแล้ว นู่ สายโหดสายโหด อ่าเต็มแล้วเอา ลุย <laughs> นี่เนิบแนบครับ ลีลาเขานะ เอา ไปเหลี่ยมไหน ไปเหลี่ยมไหน ว่า ลง ลง ว้าวโอ้ เอา <laughs> ไปแล้วครับ ว้าวไปแล้ว อ่ะ มาดูเสี่ยวพงครับคิวต่อไปนะ วันนี้ไม่มีช็อตเด็ดนะวันนี้ทางเริ่มอยู่แล้วครับ เริ่มแน่นแล้วนะ เสียยศดึง ไม่ เดินดีเหมือนกันนะ ดูไปเรื่อยๆครับ ไอ้น้องฟอนเล่นอะไรแล้วทีนี้ อ่า เอาโยกหน้าไป ถอยใหม่ สองร้อยสิบนะคันนี้ได้กล้าครับ เจ เอ็กซ์ แซด นะเอา เดี๋ยวพงออกเดินทางแล้วนะ เดี๋ยวมาดูมาดู เอา เออ น่วมนะ ต้องระวังด้วยนะ เออ อ้าวมาดูน้องฟอร์ดเพิ่งเห็นนะ ไม่รู้ว่าไปเทตรงไหนครับ เถ้าแก่น้อยนะ นี่ เดี๋ยวมาชมกันน้องฟอร์ดครับวันนี้คลิปนี้เราจะปิดท้ายกับน้องฟอร์ดนะ นี่ นี่ อีซู จี เอ็กซ์ แซด นะ เป็นเดก้าครับ นี่ พี่ยวนจัดให้นะเอา เอา ขยี้หน่อยนี่ สายโหดครับสายโหด เอ โอ้คนแดง เอากดกดกด อือ อือ <laughs> เออ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับโอ้